ความหมายทั่วไปของแมลงศัตรูธรรมชาติ แมลงศัตรูธรรมชาติ หมายถึง แมลงที่เป็นประโยชน์ มีบทบาทในการควบคุมแมลงศัตรูพืชโดยชีววิธีและเป็นปัจจัยทางชีวภาพ ที่ช่วยควบคุมปริมาณของแมลงศัตรูพืชให้อยู่ในสภาพสมดุลตามธรรมชาติ ซึ่งแมลงศัตรูธรรมชาติในที่นี้หมายถึงแมลงห้ำและแมลงเบียน ความสำคัญ มวนพิฆาตเป็นแมลงศัตรูธรรมชาติ มีประสิทธิภาพในการควบคุมหนอนชนิดต่างๆ โดยเฉพาะผีเสื้อ เช่น หนอนใยผัก หนอนกระทู้ผัก หนอนกระทู้หอม หนอนเจาะสมอฝ้าย หนอนคืบกะหล่ำ หนอนคืบละหุ่ง หนอนแก้วส้ม หนอนร่าน มวนพิฆาตมีพฤติกรรมเป็นตัวห้ำ ตั้งแต่ตัวอ่อนวัยสองจนกระทั่งเป็นตัวเต็มวัย มวนพิฆาตทำลายหนอนทุกขนาดตลอดชีวิตมวนพิฆาตหนึ่งตัว ทำลายหนอนศัตรูได้ 214 ตัว ถึง 258 ตัว เฉลี่ย 6 ตัวต่อวัน ตัวอ่อนวัย2ถึง5ทำลายหนอนได้ 80 ตัว ชื่อวิทยาศาสตร์ โอแคเทอร์คอนา ฟูเซราตา ลักษณะรูปร่าง ไข่ลักษณะกลมเป็นกลุ่ม ประมาณ 20-100 ฟองต่อกลุ่ม น้ำตาล เป็นมันสะท้อนและเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลปนแดงหรือส้มเมื่อใกล้ฟัก ตัวอ่อนมี 5 ระยะ วัยหนึ่งอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม เกาะนิ่งอยู่กับที่ ดูดกินน้ำเป็นอาหาร หลังจากลอกคราบ เคลื่อนไหวน้อยมากเมื่อเจริญเป็นสองวัย เริ่มออกหาเหยื่อ ลำตัวสีแดงเข้ม หัวและขาสีดำ ไม่มีปีก มวนแต่ละระยะมีความแตกต่างกันที่ขนาดของลำตัวสีส้มรวมทั้งนิสัย ในตัวเต็มวัย ตอนลำต้นสีน้ำตาลแก่ ขนาดวัดจากหัวถึงปลายปีก 1.3 ถึง 1.6 เซนติเมตร ด้านหลังเป็นรูปสามเหลี่ยมลักษณะเด่นของมวนพิฆาตที่บริเวณบ่าทั้งสองข้างมีหนามยาวและแหลมข้างละอัน เพศเมียสามารถวางไข่ได้ 340 ฟอง
วงจรชีวิตของมวนพิฆาต ไข่ 7-8 วัน เป็นตัวอ่อน 17-18 วัน และเป็นตัวเต็มวัย 23 วัน ลักษณะการทำลายแมงศัตรูพืช มวนพิฆาตมีปากแบบดูดแทง มีลักษณะคล้ายเข็ม ปกติจะพับเก็บไว้ใต้อก เมื่อพบหนอน จะใช้ปากแทงเข้าไปในลำตัวหนอนศัตรูพืช แล้วปล่อยสารพิษทำให้หนอนเป็นอัมพาต ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ จากนั้นจึงดูดกินของเหลวจากตัวหนอน จนหนอนแห้งตาย แล้วมวนพิฆาตจะไปหาหนอนตัวใหม่ การนำไปใช้เมื่อสำรวจพบหนอนศัตรูพืช ปล่อยมวนพิฆาตตัวอ่อนหรือตัวเต็มวัยอัตรา 100 ตัวต่อไร่ ในพืชไร่ พืชผัก ไม้ดอก และในไม้ผล ปล่อย 100 ตัวต่อต้น เพื่อควบคุมปริมาณหนอนให้อยู่ในระดับต่ำ หากพบปริมาณหนอนมาก ปล่อยมวนพิฆาต 2,000 ตัวต่อไร่ โดยปล่อยเป็นจุดๆ ให้กระจายทั่วแปลง และปล่อยซ้ำจนกว่ามวนพิฆาตจะตั้งรกรากได้ ควรงดพ่นสารป้องกันและกำจัดแมลง จากการปล่อยมวนพิฆาตตัวอ่อนวัย 3-4 ในแปลงหน่อไม้ฝรั่งและถั่วฝักยาว 3,200 ตัวต่อไร่ ต่อ ครั้งต่อการระบาดหนึ่งครั้ง และปล่อยในไร่องุ่น 2,400 ตัวต่อไร่ สามารถควบคุมปริมาณและลดการระบาดของหนอนได้ 80-90%